โอ้ เวลา จะหมดพอดี ไม่ได้มีธรรมะก็ต้อง ธรรมะสักหน่อยเพราะว่า เรากำลังมาปฏิบัติธรรมกัน วันนี้ก็จะให้ธรรมะว่า ใจของคนเราเนี่ยเป็นตัวสำคัญ ร่างกายนี้ตายไปจริง แต่ใจนี้ไม่ได้ตายตามไปด้วย บาปก็ดีบุญก็ดี ทำแล้วใจจะเป็นผู้เก็บไว้ เก็บไว้แล้วก็เวลาไปก่อภพก็จะมีกายทิพย์ ก็เรียกว่าที่สมานกายจะติดตามไป จะไปทุกข์จะไปสุขอธิสมานกายก็ติดตามไป และเวลาที่เราสะสมบุญไว้ เราก็สะสมไว้ที่ ใจของเรา การที่จะสะสมได้บุญมากที่สุดคือการทำสมาธิ เพราะว่าทำสมาธิง่ายมาก พอนึกพุทโธเป็นคำบริกรรมแล้ว ก็จะได้สมาธิทันทีเขาเรียกว่าเอกัคคตารมณ์เกิดขึ้น เมื่อเอกัคคตารมณ์เกิดขึ้นฌานก็เกิดขึ้น ฌานเกิดขึ้นภวังค์ก็เกิดขึ้น ภวังค์เกิดขึ้นจิตก็เป็นสมาธิ จิตเป็นสมาธิก็ผลิตพลังจิต ผลิตพลังจิตเสร็จแล้วก็เก็บไว้ที่ใจของเรา เราทำห้า ก็อยู่ห้า ทำร้อยอยู่ร้อย ทำพันอยู่พัน ทำหลายพันก็อยู่หลายพัน แล้วก็จิตไป พลังจิตนี้จะเป็นตัวสนับสนุนให้เราบรรลุ ธรรมในอนาคต อนาคตเราก็โดยมุ่งหวังคือการบรรลุ มรรคผลนิพพาน อันนั้นจะสำเร็จด้วยพลังจิต เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสแล้วพากันเรียนสมาธิ เรียนแล้วพากันต่อยอดไว้ เราได้ต้นทุนแล้วเราอย่าลืม เราจะต่อต้นทุนของเรานี่ให้ยาวไกล ก็เรียกว่าต่อพลังจิตนี้ให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ในที่สุด ฟังธรรม ท่านผู้รู้แค่5 นาทีก็บรรลุแล้ว เพราะว่าพลังจิตเราพอเพียง พลังจิตพอเพียงก็ ถือว่าเหมือนกับคนมีเงินพอเพียง มีเงินหมื่นล้านแสนล้านมันพอเพียงแล้ว จะสั่งรถเบนซ์คันเดียวนี่มันของง่ายมาก เช่นเดียวกันกับพลังจิตที่เราสะสมไว้ เมื่อได้ที่แล้วเนี่ย สวรรค์นิพพานหรือว่าสิ่งที่จะบรรลุเนี่ย ก็จะเกิดผลขึ้นทันที สวัสดี